หมดแล้ว กัดกบยางศรพิษนะครับ ก็ เป็นแต้มแรกนะครับของเช้านี้นะครับ ก็ นี่เอาเรือมาลงคลองกันนะครับวันนี้ โอเค ก็ตีเลาะๆริมตลิ่งไปเรื่อยนะครับ ก็ใช้เป็นกบยางศรพิษนะครับคลองนี้น้ำมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นเหยื่อยางนะครับ ก็คือจะเหมาะที่สุดนะครับ คือตีขึ้นตลิ่งแล้วก็ ลากลงมานะครับ กบยางศรพิษครับผม นี่ นะ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อ ปลาช่อนกับไซส์อ้วนๆครับผมตัวนี้ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ สองกัดใต้น้ำเลย กัดใต้น้ำเลยครับตัวนี้ ยอดยอด โอ้ คือตีไปเนี่ยเหยื่อตกปุ๊บมันเหนียวเลยครับตัวนี้ ก็เป็นกบยางศรพิษนะครับเหมือนเดิมนี่ ปลาช่อนไซส์อ้วนครับผม โอเคครับผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับกบยางศรพิษนะครับ ก็คือตีแปะตลิ่งแล้วก็ลากลงมานะครับ เรียบร้อยกบยางศรพิษครับผมโอเคสุดยอดมากครับ ก็กัด ต๊กโตจั้มนะครับ ไม่น่าจะเห็นช็อตกัดครับตัวนี้ นี่ครับ ต๊กโตจั้มนะครับตัวนี้ ตุ๊กแกยางหางหนอนครับกับปลาช่อน ก็ ไซส์ก็อ้วนๆนะครับเนี่ยตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ว่าอ้วนปักเลยครับตัวนี้ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับต๊กโตจั้มนะครับ ตุ๊กแกยางหางหนอนครับผม ก็ ปลาระแวงระแวงเนี่ยใช้ตัวเนี้ยได้ผลดีมากเลยนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับต๊กโตจั้มนะครับ ตรงนี้เป็นคลองนะครับก็เอาเรือมาลงกัน โอเคครับผม ต๊กโตจั้ม เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมสุดยอดมากครับ ปลาช่อนนะครับ นี่ ไซส์สวย ก็ ตีแปะตลิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นปลาช่อนนะครับกัดกบยางศรพิษครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ นี่ครับ กบยางศรพิษนะครับ เต็มปากเลย โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับ ไซส์อ้วนๆครับตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อกบยางศรพิษครับก็ วันนี้เอาเรือมาลงนะครับก็คือพายตีตามคลองนะครับ โอ้มันมากครับวันนี้สุดๆเลย โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับกบยางศรพิษครับ สุดยอดมากครับผม โอ้ กัดโดนเบ็ดพอดีเลย โอ้โหปลาช่อนครับตัวนี้ กัดโดนเบ็ดพอดีเลยนะครับตัวนี้ ก็ ตีเข้าช่องนะครับ ก็ตีเข้าช่องตรงนี้ครับ มันมีช่องอยู่หน่อย <laughs> กัดเต็มๆเลย นี่กัดโดนเบ็ดพอดีเลยครับเหยื่อตกมันกัดเลยครับตัวนี้ กัดเขียดจ้ำนะครับ นี่ ปลาช่อน โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับเขียดจ้ำนะครับตัวนี้ ปลาช่อนก็ได้สวยๆครับ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับ ก็วันนี้เอาเรือมาลงนะครับก็ตีเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนตีได้ก็ลองตีดูนะครับ คลองน้ำแห้งๆนะครับหมายสวยๆ เขียดจ้ำครับ โอเคสุดยอดมากครับผม